สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ ในวันนี้นะคะคุณครูเอจะพาเด็กๆไปเดินชมสวนค่ะ วันนี้เราจะไปเก็บผลไม้ในสวนกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมอุปกรณ์เลยนะคะ เราจะไปเก็บผลไม้ในสวนกันค่ะ ไปเลยค่ะ เด็กๆ คะ คุณครูเอเตรียมตะกร้าแล้วค่ะ เราจะไปเก็บผลไม้กันนะคะ เอ๊ะ ในสวนนี้มีผลไม้อะไรให้เก็บบ้างนะ เด็กๆดูสิคะ บนต้นนี้มีส้มด้วยค่ะเด็กๆ เราไปเก็บส้มกันนะคะ หนึ่ง เด็กๆ ช่วยคุณครูนับหน่อยนะคะ ว่าเราจะเก็บส้มกี่ลูก สอง อ่ะพอแล้วค่ะ มาต้นนี้ดีกว่าค่ะเด็กๆ อ่าต้นนี้มีมะม่วงด้วยค่ะ คุณครูเอขอเก็บมะม่วงหน่อยนะ เด็กๆช่วยคุณครูนับหน่อยค่ะหนึ่ง สอง สาม คุณครูเอเก็บผลไม้มีส้มแล้วก็มีมะม่วงค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆช่วยคุณครูเอนับหน่อยนะว่า ตอนนี้คุณครูเอเก็บผลไม้ทั้งสองอย่างเนี่ยรวมกันทั้งหมดกี่ลูก อ้าวนับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ว้าว ตอนนี้คุณครูเอมีส้มและมะม่วงรวมกันทั้งหมดห้าลูกค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเก็บต่อนะคะ ต่อไปเราไปเก็บชมพู่กันดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปเลยค่ะ โอ้โห ในนี้มีชมพู่เยอะเลยค่ะเด็กๆ แต่ว่าคุณครูเอขอเก็บแค่สามลูกก็พอค่ะ เด็กๆช่วยคุณครูนับหน่อยนะ หนึ่ง สอง สาม แค่สามลูกค่ะเด็กๆ เอ๊ะคุณครูขอเก็บสตรอเบอรี่เพิ่มหน่อยนะ เด็กๆช่วยคุณครูนับหน่อยหนึ่ง สอง สาม ว้าว ตอนนี้ในตะกร้าของคุณครูมีชมพู่และมีสตรอเบอรี่ค่ะ เด็กๆมาช่วยคุณครูเอนับหน่อยนะว่ามีรวมกันทั้งหมดกี่ลูก นับพร้อมกันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ว้าว ตอนนี้คุณครูเอมี ชมพู่กับสตรอเบอรี่รวมกันทั้งหมด หก การบวกนะคะก็คือการนำสิ่งของมารวมกันค่ะ สิ่งของมารวมกันของก็จะเยอะขึ้น อย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้คุณครูเอเก็บส้มและเก็บ มะม่วงใช่ไหมคะ เอาส้มกับมะม่วงมารวมกันทำให้มีเยอะขึ้นค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ คุณครูเอมีคำคล้องจองเกี่ยวกับการบวกมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ ลูกแมวหนึ่งตัวเดินทางไป เหงาใจอยากมีเพื่อนร่วมทาง เห็นแมวอีกตัวเดินมา หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ลูกแมวสองตัวเดินต่อไป เจอบึงใหญ่อยู่ตรงกลางนา มีเป็ดสองตัวว่ายมา สองบวกสองเป็นสี่ ลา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 ว้าวว้าวว้าวทั้งสี่ตัวว่ายมาถึงเกาะ ดูเหมาะมันจึงนั่งคุยกัน ลิงหนึ่งตัวอยู่บนเกาะนั้น สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ทั้งห้าตัวนั่งอยู่ริมบึง มองลงไปในน้ำเห็นเงา เอ๊ะนั่นใครหน้าตาเหมือนเรา ห้าบวกห้าเป็นสิบ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ
กิจกรรมส่งคุณครูเอ๋วันนี้นะคะ ให้เด็กๆนำสิ่งของในบ้านอะไรก็ได้นะคะ มารวมกัน แล้วนับจำนวน ถ่ายเป็นวิดีโอส่งให้คุณครูดูที่ไลน์กลุ่มนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายค่ะ